สวัสดีครับเด้อมื้อนี้เฮากามากินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เนื้อนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆนะครับผมสดดังหวบหวบหวบเบิ่งสีหน้า คนนะโอ้ยแซ่บคักอันนี้เด้อครับป้ายใหญ่ๆอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับทางไปอำเภอพระยืนนะครับผมถ้ามาจากแยกบ้านสะอาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาคาบนะครับปลาคาบนี่โอ้บรรยากาศมีหมองถ่ายรูปน้ำตกพร้อมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าขี้ริ้วพวกลูกชิ้นพวกตับนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อตุ๋นนะครับนี่ตุ๋นอยู่ในหม้อจังซี่เลยเขาก็ตักใส่นะครับผมอันนี้ผมก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมรับประทานแล้วครับผม เตรียมพร้อมรับประทานแล้วอันนี้กับบรรยากาศในร้านนะครับโอ้คนมาหลายครับผม นี่เต็มเกือบทุกโต๊ะครับผมนี่ อันนี้ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับอยู่ในร้านขายดีครับมื้อนั้นผมมาบายบ่ได้กินซ้ำ เนื้อเบิดอันนี้อันนี้ผมกำลังกินนะครับอันแรกกินเนื้อก่อนนะครับ กินเนื้อเสร็จก็ลองกินตับกินตับแล้วก็มากินเส้นนะครับ อือหือ หวานเจี๊ยบ นี่เส้นที่คำที่สองนะครับผม ลูกชิ้นนะครับโอ้เต็มปากเลยบาทนี่โอ้ผู้ใดอยากกินก็ นำมากินเด้อผู้ใดอยู่อำเอจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่ฝาขี้ริ้ว แซ่บคักแซ่บคัก กินจังใดให้มันเบิดเนาะมื้อนี้มื้อกี้มื้อนี้ผมกินเบิดสองถ้วยนะครับผมถ้วยที่สองเกือบกินเกือบว่าเบิดนะครับ นี่ยัดเอายัดเอาเลยพี่น้อง นี่ลูกชิ้นเนื้ออีกแล้วครับ เต็มปากเลยบาทนี่เส้นก็ แซ่บคักแซ่บคักผู้ใดอยู่ใกล้อำเภอเมืองหรืออยู่แถวพายืนก็มากินได้เด้อครับเด้อ ถ้ามาจากแยกบ้านสะอาดก็เลี้ยวขวาไปทางอัน อำเภอพระยืนนะครับ ตรงไปอีกห้ากิโลแล้วก็ยูเทิร์นนะครับมันจะมีป้ายทางขวามือเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่นะครับแปดสิบเก้าบาทนะครับผมโอ้อันนี้คำใหญ่ๆเลยครับผมนี่คำใหญ่ๆ สวบ หวานเจี๊ยบ เป็นดังใดเป็นดังใดสดนางดำฮืบฮืบแล้ว น้ำนี่เข้มข้นนี่ดีครับเข้มข้นแบบนัวครับ นี่ครับอันนี้คือถ้วยที่สองของผมนะครับถ้วยที่สองผมมาแล้วนี่ อันนี้ สั่งเส้นมีนะครับมีขาวนะครับผมอันแรกบะหมี่เหลืองนะครับอันนี้มีขาวอันแรกก็ ซิมเนื้อเลยครับ ซิมเนื้อเสร็จก็ กินเส้นอู้ อันนี้กินกินเกือบเบิดนะครับไอ้ถ้วยนี้นะครับ มากินซอยในเด้อพี่น้องเด้อ มับมับมับโอ้โหกินอีกบ้านนี่โอ้โห บัดนี้ผ้าขี้ริ้วนะครับ ผมมักคักเนี่ยมันจะกึบกึบจักหน่อยนะครับ กึบกึบจักหน่อย ไปกินดีครับ บุฟเฟ่ แปดสิบเก้าบาทนะครับ คุ้มคุ้มนะครับสำหรับผู้ใดสายกินบุฟเฟ่นะครับ กินจูจูนี่รับประกันคุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนอกร้านนะครับ มีหมองถ่ายรูปนะครับ มีน้ำตกน้ำตกให้ถ่ายนะครับ บรรยากาศคือจังป่าหิมพานต์เลยนะครับ ผมนี่มีโขดหินใหม่นะครับ มีหมองถ่ายรูปมีสะพานใหม่นะครับ มีหมองไอพ่นน้ำนะครับ นี่อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกใสๆเลี้ยงปลาคาร์ฟเพิ่นเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับผม ปลาคาร์ฟก็โตบ่ใหญ่ปานใดดอกแค่สีมันงามอยู่ครับ นี่ให้เบิ่งตัวปลาคาร์ฟแล้วครับ นี่ปลาคาร์ฟประมาณยี่สิบสามสิบตัวนะครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากกินบุฟเฟ่ต์ก็มาเด้อได้กินพร้อมถ่ายรูปพร้อมนี่ก็เป็นสะพานนะครับสะพานขาม ขามคลองหน่อยนะครับ ผมมองถ่ายรูปครับให้มีนะครับ รีวิวซ้ำนี่เด้อครับ เด้อ